สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้อยู่กันที่เกมดัมมี่กันอีกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปค้นหาห้องกันเลยละกันนะครับ นะยาวไปยาวไปยาวไป นะครับผมก็ คลิปนี้นะฮะ ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะฮะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ยาวไปยาวไปยาวไปฮึบค้นหาห้องเจอแล้วนะฮะ พรึบโอ้โหเอาวะมาถึงอีโตขึ้นมือเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเรื่อง อ่ะเอ๊บ แต่ว่าอีโตมาถึงก็ มาเป็นคู่นะก็ ผมไม่ต้องทิ้งนะฮะเก็บไว้เล่นได้ ไป ทิ้งไปเอาทิ้งหกแล้วกันฮึบแม่ จัดเรียงหน่อยโอเค นะก็รอเขาโอ้โหเขาเก็บหัวไปแล้วว่ะโอ้โห มาถึงเอาแต้มไปเลย อย่างไว ฮึบ โอเคโอ้โหเขาทิ้งอีโตอีกตัวหนึ่งมาแล้ว ฮึบแม่ อีโตจะมีอยู่สองตัวนะฮะ จะมีสองจิกกับแมมโพนะ โอ้โหจวดดิ อือหือ อ่ะ อืมโอเคปล่อยห้าไปแล้วกัน อ่ะก็ดัมมี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินๆนะเล่นสบายๆนะฮะ ที่สำคัญคือ <coughs> ถ้าถ้าเป็นของเกมนี้นะก็ มาเล่นกับคนจริงล้วนๆเลยนะฮะไม่มีบอทเลยนะฮะชอบตรงนี้แหละ เพลินๆนะเกมหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะแป๊บๆก็จบละ ปึ๊บอือ เขาเกิดไปแล้วนะฮะหกเจ็ดแปดนะฮะ โอเคปาดเอ็ดลงมา ปึ๊บ ยาวไปยาวไป อืมทิ้งเก้าแล้วกัน โอเค ไปนะฮะยาวๆไป เมื่อกี้เราทิ้งแยกโพไม่ได้นะเขามีอีโตวางกัดโอ้โหว้าวว่ะสี่แยก นานเลยแล้วล่ะ อือเก้าหัวใจมาอีก ได้เกิดแปดเก้าสิบแล้วก็ต้องแยกได้แล้วเนี่ยแบบเนี้ย เอ๊ะ ยังไงที่เราอ่ะหืม โอ้โหเขาเก็บตองเก้าไปเกิด เองเออ เซ็งเลย โอเคเกิดดีรออะไร เกิดอีโต้ก่อน แต่ทำไมไม่เก็บมาตั้งแต่แยกวะ what โอ้โห ปวดหัวเลย อ่ะโอเคทิ้งเจ็ดไปกัน โอ้โห เสียดายเลย กดผิดนะฮะ น่าจะกดมาแต่แยกนะ โอเคหกเจ็ดแปด เอ้ โอ้โหทิ้งแม่มมาอีก อ่ะจะทิ้งอะไรลงมา โอ้โหทิ้งเอ็ดมาวะ จวดจีจ้ารออะไร อือหือ ทิ้งมา ทิ้งแปดไปแล้วกัน เยเค มีคิงมาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ปล่อยมาแต่ละตัว เอ้ยขอเจ๋งๆหน่อยแยกแยกลงแยกมา ลงแยกมาสิ เออนั่นแหละโอ้โห ไปเกิดเลย นะก็อย่างที่บอกนะคลิปนี้ ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะฮะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ยาวไปยาวไป อ่าก็เนี่ยเป็นเกมที่เล่นสนุกนะใช้ความคิดกันเพลินๆนะอืม เกมนึงก็ไม่นานขนาดนั้นนะเนี่ยจะจบละของผมเนี่ย ผมรอโจมี่ขึ้นนะแต่อาจจะมีคนจบก่อนผมเยสเคเขาเกิดตอนคิงผมมี่ลอยแล้ว รอแค่ถึงตาผมอะ จบเลยถ้าไอคนก่อนก่อนหน้าผมเนี่ยไม่จบก่อนนะ ผมผมผมได้ความแน่นอนนะฮะ เออโอ้โหมึงเกิดยับเลยวะ เค โอ้โห มันจบไปแล้วก็นั่นแหละตามนั้นแหละ อึ๊บน่าเนี่ยผมมีรอยแล้วผมได้ความแล้วสบายสบายไป จบเกม เอาเรื่อง ฮึบอืมเอาว่า นะฮะ โอเค ก็จบเกมนะฮะ เอาผมเลยแบบ โตทุนน้อยด้วยนะก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ยผมได้มาหกสิบเอ็ดบาทเองรอบเนี้ย นะฮะก็ได้ก็คือได้นะ โอเค นะฮะก็ มาเล่นให้ดูกันนะฮะเพื่อความบันเทิงนะก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปและบายบาย แวบ เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบาย แวบ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is sanity, why are you my clarity?